สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเกี๊ยวไข่เกาหลีนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นสไตล์ไทยด้วยค่ะ เป็นแบบ ยัดไส้ อันนี้เป็นยัดไส้นะคะ ไส้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะทาน ปูอัดหมูแฮม ทูน่าได้ค่ะ อันนี้เป็นหมูสับผัดกับผักนะคะ ยัดไส้อันนี้ก็เป็นแบบ ที่ดั้งเดิมของเขา เป็นของทานเล่นที่ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยค่ะ เราก็จะทานคู่กับซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ หรือเราจะทานแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ต้นหอมซอย ปอกแล้วก็หั่นแครอทค่ะ ลวกวุ้นเส้นค่ะ ตัดวุ้นเส้นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มาปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอม พริกไทยป่น 1 ช้อนชา หรือ 1/3 ช้อนกินข้าว น้ำมันหอย 2 ช้อนกินข้าว ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนกินข้าวค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ เอาต้นหอมกับแครอทที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน นี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไส้ใส่ด้วยนะคะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดไส้ก่อน เกี๊ยวไข่นี่ไม่ต้องใส่ไส้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะผัดไส้ไว้ใส่ด้วยนะคะ นี่เราจะไม่ใส่น้ำมันในการผัดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้กระทะโคเรียคิงรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ลื่นกว่าเดิมมากเลยค่ะ แล้วก็ลดการใช้น้ำมัน ทานน้ำมันน้อยลงนะคะ แล้วก็สีกับดีไซน์เหลี่ยมเพชรนี่ดูพรีเมียมมากค่ะ จะใส่แครอทลงไปเลยนะคะ เพราะมันสุกยาก อันนี้ก็จะใส่หอมลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นหอมแดงใช้หอมใหญ่ได้นะคะ นี่ชอบแบบสุกๆก็ใส่ไปก่อนเลย นี้เบาไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสก่อน พริกไทยป่น ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ นี่เราก็บี้หมูให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ นี่พอผัดจนหมูสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ อันนี้เราจะไม่เอาไส้นะคะ นี่เราก็พอแค่นี้ค่ะ กระทะนี้เราจะไม่ล้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษเช็ด แล้วก็ทำเกี๊ยวไข่ต่อเลยค่ะ นี่ข้างล่างใช้ได้แล้วนะคะ เราก็พับ นี่จะเป็นแบบ original นะคะ ที่เขาไม่ใส่ไส้ กลับด้านอีกด้านหนึ่ง อันนี้เราจะใส่ไส้นะคะ ก็จะใส่เป็นไส้ทูน่า ไส้แฮม ไส้อะไรก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นไส้ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ไส้หมูกับผักผัด ด้านล่างแห้งดีแล้วเราก็ พับเลยค่ะ เกี๊ยวไข่สไตล์เกาหลีเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมาก แล้วก็รสชาติกลมกล่อม อันนี้เราก็จะอยากจะใส่ผักอะไรเพิ่มก็ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเช้าอาหารว่างได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะ และสามารถพูดคุยสอบถามกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ